ต้มข่าไก่ ต้มแขกไก่นะคะ แล้วแต่เรียกค่ะ
ต้มข่าไก่อย่างไรให้ไก่มีความเปื่อยนุ่มที่สำคัญเลยค่ะกะทิเขาจะไม่แตกมันแม้จะเคี่ยวนานแต่กะทิก็ไม่แตกมันค่ะแล้วก็การมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะมาแบ่งปันกันค่ะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มข่าไก่ค่ะวัตถุดิบนะคะที่การใช้วันนี้ค่ะแน่นอนค่ะการจะใช้เป็นไก่นะไก่เหนียวเพื่อนจะใช้เป็นไก่เนื้อไก่บ้านได้หมดเลยค่ะใช้วิธีที่การจะแบ่งปันกันให้นี่แหละค่ะรับรองค่ะเปื่อยนุ่มทุกสัดส่วนแน่นอนเลยค่ะของการจะเป็นไก่เหนียวประมาณครึ่งกิโลกรัมแม่ค้าเขาก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วพอมาถึงปุ๊บการก็เอามาล้างเลยขยำเกลือขยำแป้งมันนะให้แห้งๆค่ะแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าทิ้งนะคะค่ะแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะเขาก็จะได้แบบสะอาดสะอาดนะคะขาไก่ก็เหมือนกันค่ะตีนไก่นะสับเล็บเล็บออกให้เรียบร้อยเลยค่ะครึ่งกิโลกรัมเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะจานนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะการต้มหม้อโตๆอีกแล้วค่ะเห็ดนางฟ้า ยี่สิบบาทนะคะได้เยอะอยู่เลยค่ะก็ล้างเอาที่แข็งๆออกนะแล้วก็ฉีกฉีกฉีกค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยใส่เยอะได้นะคะอันนี้ค่ะมีกะทินะคะการจะใช้ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำมะนาวนะคะเชื่อไหมช่วงนี้มะนาวแพงแต่การนะไม่อดมะนาวนะการบอกไว้เลยเพื่อนมีพื้นที่นะปลูกไว้เลยค่ะปลูกติดไว้เลยนะคะอ่าค่ะเครื่องที่การจะใช้นะคะวันนี้ค่ะเป็นข่านะคะการปลูกข่าเหลืองการจะเน้นไปทางข่าอ่อนนะการจะใส่เยอะหน่อยอ่าใส่เยอะๆเลยค่ะกินเป็นผักได้เลยนะคะนี่ค่ะหั่นเป็นแว่นๆนะข่าอ่อนก็ปอกปอกปอกใส่ได้เลยค่ะตะไคร้ค่ะ สามสี่ ต้นนะคะแล้วแต่ความชอบค่ะหอมแดงค่ะใช้เป็นหอมแขกก็ได้หอมไทยก็ได้นะคะแล้วก็มีรากผักชีใบมะกรูดพริกจินดาแดงนะคะแล้วก็ผักชีค่ะแล้วก็ใครอยากแซ่บค่ะเมนูนี้แซ่บได้นะคะพริกทอดค่ะค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะ
สำคัญตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะนี่เลยค่ะวิธีการทำให้ไก่นะคะเปื่อยนุ่มนะคะเติมน้ำเปล่าค่ะลงหม้อนะคะการจะใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณหนึ่งลิตรนะคะกะทิค่ะเทใส่ลงไปประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะถ้าเห็นว่าข้นไปเพิ่มน้ำอีกไปสักประมาณครึ่งลิตรนะคะนี่เลยวิธีของการนะทำให้ไก่อะเขามีความนุ่มแล้วก็ความเปื่อยค่ะไก่นะคะลงไปต้มกับหางกะทิก่อนนี่เลยขาไก่ก็ได้ตีนไก่ก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกขาน <laughs> เอาที่สะดวกแล้วกันเนาะอ่าหลังจากนั้นตามลงไปเลยค่ะไก่ค่ะปล่อยให้เขาเดือดนะคะใช้เวลาต้มน่าจะสักประมาณยี่สิบนาทีนะคะให้ขาไก่อะเขาเปื่อยแล้วก็หนังไก่นะคะเขามีความนิ่มค่ะปิดฝาหม้อค่ะถ้าไม่อยากเปลืองแก๊ส ระวังค่ะ อย่าให้เขาเดือดพล่านเกินนะคะ นี่ยังเป็นฟองๆนะคะ เป็นฟองแบบฟองเลือด ฟองคราบเลือดคราบอะไรของไก่เนี่ยค่ะ ตักออกเลยค่ะ คราบไขมันเขาเรียกคราบไขมัน คราบน้ำมันค่ะ ประมาณนี้นะ การจะให้เดือดประมาณนี้ค่ะ การจะไม่ให้เดือดพล่านนะคะ ให้เดือดพอปุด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 แบบนี้ค่ะ การจะเคี่ยวเข้าไปนะ จนกว่าขาไก่อะค่ะ เขาจะเปื่อยนิ่มนะคะ ช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะ การก็จะมาใส่ข่าค่ะ เอาข่าใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เคี่ยวลงไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ เขาจะได้หอมๆสมุนไพรเนาะ ข่าอ่อน ข่าอ่อนๆเลยนะคะ การใช้เป็นข่าอ่อนเลยค่ะ ตะไคร้ หอมแดง นี่นะคะ รากผักชี ใส่ลงไป ฮ่า เป็นไง ดูน่ากินแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ อืม ข่าเหลืองอ่ะ สีเขาสวยมากเลยเห็นไหมอืม เขาจะมีข่าแบบสองแบบเนาะ ข่าหยวก ข่าหยวก ข่าเหลือง ใส่เกลือค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชานะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ต้มต่อไปค่ะ นี่นะคะ อืม หอมมากเลย หอมมากเลยค่ะ ต้มข่าไก่ ต้มแขกไก่นะคะ แล้วแต่เรียกค่ะ บางคนเขาเรียกต้มแขก ต้มแขกไก่ ต้มข่าไก่เนี่ยค่ะ อ้าวค่ะ เคี่ยวต่อไปค่ะ
ค่ะ การต้มมานะคะ ตอนนี้นะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีได้แล้วนะ การมาเช็คดูแล้วค่ะ ไก่นะเขามีความนุ่มแล้วค่ะ นี่ไง ขาไก่นะคะ เขามีความแบบร่อนร่อนนะร่อนถดถอยถดถอยไป <laughs> จากกระดูกนะคะ นี่เลยค่ะ มีความนิ่มแล้วค่ะ วิธีการเช็คนะ เอามากดกับเนี่ยขอบหม้อดูเนี้ยก็รู้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวการจะมาทำการปรุงรสชาติกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะ เป็นน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นเลยนะคะ การทำการต้มเสร็จแล้วกันก็แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสักประมาณ สองช้อนค่ะ แค่นี้ก่อน อืม เขาจะหอมแบบเข้าเครื่องเลยนะคะ สมุนไพรทุกชิ้นกินได้หมดเลยนะ <laughs> ถ้าเคี้ยวได้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกะทิที่เหลือนะคะ อีก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะ การจะเทกะทิกลับลงไปเลยค่ะ ต้มข่าไก่อ่ะ เขาจะมีความหวานนะ มีความหวานตามไกลๆนะคะ นี่เลย การก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะ น้ำปลาค่ะ สักประมาณสองช้อนค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ คนค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะ นี่นะค่ะ ไก่เขาสัมผัสที่ตะหลิวอ่ะ จะรู้สึกมีความแบบนิ่มๆแล้วนะ นิ่มแล้วอะ นุ่มอะ เออ ความนุ่ม ความนิ่ม ตอนนี้ก็ให้เขาเดือดแบบไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ ระวังค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นวิธีการต้มแบบไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ก็คือระวังอย่าให้เขาเดือดพล่านเดือดแรงจนเกินไปนะคะ เอาแค่แบบพอลุมๆอะค่ะ ค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ที่นะ เราก็จะมาใส่ เห็ดนางฟ้าค่ะ ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวหลายคนถามว่าเอ๊ะการใส่เห็ดนางฟ้าตอนไหนนะ <laughs> ลืมใส่เห็ดนางฟ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ นี่เลย ใส่เห็ดนางฟ้านะคะ อืม น่ากินตรงเห็ดนี่แหละ บอกเลยค่ะ เพื่อนอยากจะใส่เป็นอะไรนะ ผักชีฝรั่งก็สามารถใส่ได้นะ ก็เพิ่มความหอมดีค่ะ ผักชีฝรั่งนะ เดี๋ยวกาญจะมาชิมรสชาติดูนะคะ หลังจากใส่เห็ดลงไปแล้ว อืม โอเคเลยค่ะ รสชาติของกาญนะคะ จะมี มีเปรี้ยวนะ มีเค็ม อ่า มีเค็ม ไม่ค่อยเค็มมาก เติมน้ำปลาอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ เติมเกลือลงไปอีกสักนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะ ถ้าเกิดยังไม่เค็มอะค่ะ รสชาติยังไม่ขึ้นนะคะ ในเรื่องของความหวานนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ อืม โอเคแล้วอะ เดี๋ยวบีบมะนาวอีกอย่างหนึ่ง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ กาญก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกค่ะ ลงไปนะคะ พริกจินดาค่ะ สีแดงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปรับแต่งนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ด้วยมะนาวค่ะ หนึ่งลูกนะคะ หนึ่งลูกใหญ่อะค่ะ ที่การเอามารีวิวเมื่อสักครู่เนี่ย <laughs> รีวิวเมื่อตอนต้นคลิปอะค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ หนึ่งลูกนะคะ ก็จะได้ความหอม เปรี้ยวหอมนะคะ อืม เขาจะมีความเปรี้ยว เปรี้ยวหอม เออ หอมอะหอมเลย พอใส่น้ำมะนาวลงไปปุ๊บ หอมเด้งขึ้นมาเลยอะ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นนะ กาญจะหยอดหัวกะทิค่ะ ลงไปค่ะ นี่ ก่อนจะจบนะคะ จะเพิ่มความเข้มข้นนะคะ อ่า ใส่แค่ครึ่งกล่องพอนะ ไม่ต้องใส่หมด นี่ค่ะ นี่ ก็จะได้แบบ นี่ ต้มข่าไก่แบบน้ำสวยๆนะคะ แล้วก็ไม่แตกมันด้วยค่ะ อ่า ไก่ก็จะมีความเปื่อยนุ่มกำลังกินเลยค่ะ ชวนกินหอมชวนกินสุดๆเลยค่ะ อ่า ท้ายสุดสุดท้ายนะคะ ผักชีค่ะ โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตามด้วยพริกทอดค่ะ นี่ ตามความชอบเลยค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ต้มข่าไก่ง่ายๆนะคะ น้ำแกงสวยๆค่ะ นี่เลยค่ะ เดือดทีค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มข่าไก่น้ำสวยๆนะคะ ไม่แตกมันนะคะ กะทิไม่แตกมัน พร้อมทั้งวิธีการทำให้ไก่เปื่อยนุ่ม ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ อ่า เจอเห็ดนางฟ้า อ่า นี่เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ นี่เลย แนะนำเลยค่ะ อยากจะกินอะไรใส่ลงไปเลยค่ะ เลือดกงเลือดไก่ใส่ได้หมดเลยค่ะ นี่เลย ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ